สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen วันนี้นะคะแม่เอ๋จะมารีวิวตัวนี้ค่ะ naturalskin นะคะ หรือว่า เป็นสครับนะคะ แล้วก็ สบู่นะคะที่บำรุงผิวนะ นอกจากเป็น 2 in 1 แล้วนะคะ สครับสบู่ แล้วก็ยังมี มอยเจอร์บำรุงผิวนะคะ แล้วก็เพิ่มตัวดีท็อกไปในตัวเดียวกันนี้เลยค่ะ ซึ่ง ตัวแม่เอ๋เองนะคะ ตัวนี้เลือกตัวนมมะพร้าวนะคะ ซึ่งเป็น กลิ่นที่ชอบส่วนตัวอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าของเขานะเป็นกลิ่นแบบไม่เคยเห็นที่ไหนนะ เขาทำแบบกลิ่นละมุนมากๆเลยนะคะ แล้วก็หอมมากๆด้วย น่าสนใจมากๆนะคะ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันได้เลยนะคะ สำหรับนะคะสรรพคุณนะคะของ naturalskin ตัวนี้นะคะ เขาก็บอกมาว่าเวลาสครับเสร็จนะคะ ผิวจะนุ่มมากนะคะ แล้วก็ส่วนผสมเนี่ยเขาจะใส่ตัวบำรุงไปเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นส่วนผสมมีเป็นธรรมชาติล้วนเลยนะคะ ก็ ส่วนประกอบนะคะ ก็มีนมสดนะคะ น้ำผึ้งเม็ดกาแฟกับอาราบิก้านะคะ น้ำมันอัลมอนด์ น้ำมันมะพร้าว แล้วก็น้ำมันหอมระเหยนะคะ รวมถึงมีฟองเล็กน้อยด้วยเนาะ ก็คือผสมสบู่นะคะ แล้วก็ส่วนผสมของสบู่นั้นก็คือ เหมือนที่อยู่ในสบู่เด็กเลยนะคะ ซึ่งอ่อนโยนต่อผิวเนาะ แม้ กระทั่งคนที่แบบผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้แทนสบู่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีใช้ก่อนนะคะ แล้วก็ มาดูสภาพผิวก่อนเนาะ ผิวแม่เอ๋เนาะก็ เนี่ยนะคะ ก็จะมี รอยแห้ง ผิวแห้งอยู่เนาะ แล้วก็ แห้งกร้านอ่ะ เพราะว่าไม่ได้บำรุงนะคะ แล้วก็ เป็นช่วงหน้าหนาวด้วยเนาะ มันก็จะแบบว่า เนี่ยค่ะ ผิวก็จะขาดการบำรุงนิดนึงนะคะ เวลาใช้นะคะ ทีนี้เราก็เปิดฝาก่อน เตรียมไว้ ด้านในก็จะมีฝาปิดชั้นหนึ่งนะคะ ให้แกะออก นี่ค่ะ เนื้อสครับจะเป็นอย่างนี้เนาะ ผสมกับกาแฟด้วยนะคะ ก็ ที่เป็นแบบธรรมชาติเนาะ เปิดน้ำก่อนค่ะ เราพรมน้ำเหมือนเราอาบน้ำนะคะ เพราะเวลาเราอาบน้ำเราก็ต้อง พรมน้ำที่ตัวก่อนเนาะ แล้วก็เราจะใช้สครับนะคะ เพียงเล็กน้อยนะคะ ถูให้ทั่วเลยค่ะ เนี่ยมันจะมีฟอง อยู่ด้วย ที่เราต้องพรมน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้ เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำนะคะ มันขัดแบบแห้งๆเลยนะคะ อาจจะทำให้ขัดยาก แล้วก็อาจจะเกิดการบาดผิวได้นะคะ แต่ถ้าเกิดโดนน้ำเนาะ มันก็จะลื่นนะคะ ลื่นเนาะ เป็นผสมสบู่เด็กด้วย มันก็จะแบบว่า เนี่ยค่ะ ขัดง่ายเลย ลื่นผิว เสร็จแล้วนะคะ เราก็ถูทั่วบริเวณเลยนะคะ ที่ เรา จะขัดเนาะ ทั่วตัวเลยค่ะ ขัดในครั้งเดียวเลย อันนี้สามารถใช้แทนสบู่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้สบู่ซ้ำนะ นี่ค่ะ ถูทั่วเลยนะ แล้วกลิ่นนะคะ ก็หอมมากด้วยเนาะ หอมละมุนนุ่มๆเลยค่ะ สบาย ค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ หรือว่าใครจะทิ้งไว้สัก 3-5 นาทีก่อนก็ได้นะคะ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วเราก็ค่อยล้างออก อันนี้เดี๋ยวแม่เอ๋จะล้างเลย ล้างออกเลยนะคะ ล้างออกง่ายด้วย เดี๋ยวขอตัวไปเช็ดแป๊บหนึ่งนะคะ ทำให้แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะให้ดู ผลลัพธ์หลังการใช้นะคะ ว่าผิวดูนุ่มนะคะ นุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นขึ้นเยอะเลย นะคะ มีอันนี้แค่ผ่านการใช้ครั้งแรกเลยนะคะ ก็ผิวดูดีขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ ผิวนอกจากผิวดูสุขภาพดีนะคะ เวลา เราลูบไล้ดูนะคะ มันก็จะเนียนขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนที่ใครผิวแห้งมากนะคะ แบบแม่เอนะคะ สามารถทาครีมนะคะ ซ้ำได้นะคะ ก็จะทำให้เนื้อครีมนั้นซึมเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้นด้วยเนาะ เพราะว่าเราขัดสิ่งสกปรก แล้วก็สิ่งเนื้อที่ตายๆเนี่ยนะคะ ออกนะคะ ก็จะทำให้ครีมเนื้อครีมเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้นด้วยค่ะ หลังการใช้นะคะรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะคะ รวมทั้ง เนี่ยค่ะ ผิวนุ่มชุ่มชื่นขึ้น แล้วก็มีความหอมอ่อนๆติดผิวกายด้วยนะ ซึ่งเหมาะกับคนนะคะที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ แล้วก็หรือว่าคนที่ขาดการบำรุงแบบแม่เอ๋นะคะ ก็คือขี้เกียจบำรุงมากๆเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นแบบ 4 in 1 นะคะ ซึ่งเหมาะกับ คนทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็คนผิวแพ้ง่ายนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ ก็มีหลายกลิ่นให้เลือกมากๆนะคะ มีทั้งกลิ่นลาเวนเดอร์ พลับพลึง ข้าวหอมมะลิ แล้วก็กลิ่นนมมะพร้าวนะคะ อันนี้นะคะ กลิ่นนมมะพร้าว coconut milk นะคะ พิกัดซื้อนะคะ ก็ได้ที่เพจ Facebook นะคะของ naturalskin นะคะ เดี๋ยวจะวางรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ แนบลิงก์ไว้ให้ด้วย ยังไงแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ